อันไหนล่ะครับเพิ่นได้ ปลาเอิน ปลายี่สบไทยเนาะ ปลาเอิน
แม่นบ่
ตัวเหลืองๆ ลายๆ
ลาย
ครับ
ได้ลองนั่น
ปลาเอิน ปลาเอิน มื้อเช้าสิเข้าอยู่บ่จ๊ะครับ บ่หมานครับ เพิ่นว่าบ่หมานครับ มีตรงไอ้ปากตัวเทิงครับ ที่เพิ่นใส่อยู่ด้านบนเมื่อกี้ครับ เพิ่นได้ไปปลาเอินเพิ่นว่า ก็คือปลายี่สบ ยี่สบ ยี่สบแม่น้ำโขงครับ เขาเอิ้นว่าปลาเอิน 7 กิโลว่าซั่น แต่ว่าเฒ่าพ่อนี่เราบ่ถืกครับพี่น้อง เอ้า มาลุ้นเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับ